สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักครึ่งปีหลังค่ะของชาวราศีมกรนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง สิบเก้า มกราคมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ทั่วไปเนาะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนนำไปตัดสินใจอะไรโปรอยากให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ เออชาวราศีมกร เอาละปูว่าได้ถึงเวลา move on ของคุณแล้วเนาะ <coughs> ก่อนหน้านี้ชาวราศีมกรเนี่ย ไพ่บอกนะคะว่าคุณอาจจะดีลกับใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้จริงจังมากนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเจ้าชู้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเป็นคนที่มีพันธะอยู่ เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สนใจคุณ หรือเป็นคนที่ไม่ได้ทนุถนอมความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่นะคะ มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกถึงถึงความไม่ปลอดภัย ในความรัก แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบเงียบๆกันนะคะ ไม่ไม่ได้แบบปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่รู้สึกว่าอาจจะยัง ไม่ รู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ อ่ะ คุณก็แต่ว่าความมันมีความผูกพันมีอะไรกันมาก่อนหน้านี้แหละทำให้คุณตัดสินใจจากเขายาก ตัดใจจากเขายากนะคะ แต่พอมาครึ่งปีหลังเนี่ย ปูรู้สึกว่าคุณอยากไปเจออะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ อยากไปเจอคนที่ดีกว่านี้ หรือไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ หรือไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ และหลายคนมุ่งเป้า มุ่งเป้าไปที่เรื่องของการงานการเงินละ อาจจะไปแบบสนใจในเรื่องของเงินมากกว่า หรือว่าอาจจะไปสนใจในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะ หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นเนาะ แล้วก็อยากที่จะแบบไป ไปมีชีวิตที่ดีอ่ะ อืม เพราะว่าเขาอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราเสื่อมศรัทธาในความรักนะคะ อืม ทำให้เรารู้สึกไม่ได้เชื่อในความรัก แล้วก็ทำให้เราเสียความรู้สึกมากพอสมควร เราขอไปโฟกัสแบบรักตัวเองไปมุ่งเป้าในเรื่องของการสร้างเงินสร้างฐานะดีกว่า แล้วซึ่งมันก็เป็นเวที่ถูกต้องของคุณนะ เพราะปูมีความรู้สึกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคุณน่าจะแบบได้จับเงินก้อนแล้วแหละ หรือว่าได้แบบมีเงินเข้ามามีทำธุรกิจนะคะ มีความที่แบบเออร่ำรวยเงินทองอ่ะ ขึ้นมานะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ชายที่คุณดิวอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนจากคุณหรอก อืม ถึงต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อในตัวเขาแล้ว แล้วคุณไปตามทางของเขาแล้วเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจคุณแล้วเนี่ย แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยเขาก็ยังคาราคาซังอยู่นะ เขาก็ยังที่จะกลับมา เขาเรียกว่ากลับมาวนเวียนในชีวิตคุณกลับมาง้อคุณอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปูมองแล้วเนี่ยว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจมากนักนะเขากลับมาเพราะว่าเขาอาจจะแบบ รู้สึกเสียผลประโยชน์อ่ารู้สึกว่าเขา เขาขาดทุนหรอหรือว่าเขาแบบไม่ได้รับการปรนเปรอเหมือนเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะทำนองนี้เนาะไม่ได้รับการเอาอกเอาใจไม่ได้รับการปรนเปรอไม่ได้รับการที่เป็นคนสำคัญเหมือนอย่างที่ผ่านมา หรือว่าเขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเงินแล้วเขาอาจจะมาขอ ร่วมหุ้นร่วมทุนหรือมาทำธุรกิจกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า เขาไม่ได้กลับมาเพราะว่าเขารักคุณอะปูมองว่าอย่างนี้นะอืมเขากลับมาเพราะว่าเขายังยังคิดว่าคุณมีผลประโยชน์กับเขาอยู่แล้วเขาก็ ก็ไม่อยากที่จะเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมกรหลายๆคนครึ่งปีหลังเนี่ยหลังจากที่คุณเข็ดในขยะในเรื่องของความรักแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับคนแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้คุณแบบมุ่งเป้าไปในเรื่องของการเงินการงานอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ อยู่คนเดียวเพื่อเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะแล้วก็ปัญหาอะไรที่มีมาอ่ะก็แล้วแต่ถ้าเขาอยากกลับมาอ่ะก็แล้วแต่แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองแล้วก็ไม่ได้สนใจเขาแล้วก็ มันไม่มีไพ่ใจอ่อนเนาะเพราะว่าต่อให้คุณใจอ่อนยังไงเนี่ยในความหวาดระแวงความเจ็บปวดที่ยังมีอยู่มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักครั้งนี้มันได้ไปต่อหรอกพูดง่ายๆว่าคุณน่ะตาสว่างแล้ว นะคะคุณตาสว่างแล้วคุณไม่รอคำพูดไม่รอคำสัญญาหรือว่าไม่โฟกัสในเรื่องของความรักอีกต่อไปนะคะไม่ว่าเขาจะทำดีสักเท่าไหร่ปากหวานสักแค่ไหนคุณมีเป้าหมายของคุณนะคะแล้วก็เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย รู้สึกอกหักแหละมันยากเนาะกับคนคนนี้นะคะเพราะมีความรู้สึกว่าคบกันมานานแล้วก็มีความผูกพันกันมากพอสมควรแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย พอกลับมารักตัวเองคุณก็จะตาสว่างแล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรได้มากขึ้นนะคะยอมเจ็บปวดตรงนี้ เจ็บช้ำตรงนี้เพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีกว่านะคะไพ่ Oracle ออกมานะคะว่าได้ free yourself อ่าชัดเจนเลยนะคะว่าปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะทำในสิ่งที่อยากทำปล่อยใจตัวเองไปในทางที่ ที่คุณอยากจะไปนะคะเลิกยึดติดเนาะมัน มันไม่มีผล ประโยชน์อะไรกับคุณเลยไม่มีผลได้ผลเสียอะไรกับคุณในณเวลานี้กับคนคนนี้นะคะใน Heart to Heart Conversation อะไรที่ติดอยู่ในใจอะไรที่เรารู้สึกให้เปิดใจกับเขานะคะ และได้ keep an open keep an open mind นะคะ เขาอยากให้เราแบบเปิดอกเปิดใจคุยกับเขาเนาะ แล้วก็รับตัวตนของเขา เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่เราคาดหวัง ก็ได้ อืม แต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ย ปูว่ายังไงซะเขาก็ ไม่ใช่คนที่คุณสมควรจะรักอะค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนที่รักจริง คุณเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของความรัก การดูแลการทนุถนอมเนี่ย คุณเต็มร้อยให้กับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ถนอมน้ำใจ การ take care การดูแล การปฏิบัติ คุณเห็นเขาเป็น number one คุณเห็นเขาเป็น first priority นะคะ คือเป็นคนสำคัญ เป็นอันดับหนึ่งของคุณจริงๆ ความรู้สึกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณทุ่มลงไปสุดตัวแล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาคือหนึ่งคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ คนที่ปากหวาน คนที่ ก้นเปรี้ยว คนที่แบบคบกับคุณเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย และหลายคนครึ่งปีหลังถ้าคุณยังโสดอยู่ ผมคิดว่าคุณน่าจะได้เจอผู้ชายหลายคนนะคะ เข้ามาในชีวิต แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ให้ดูให้ชัดเจนด้วยนะ ว่าเขาอ่ะเขามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่า เพราะปูรู้สึกว่าครึ่งปีหลังเนี่ยยังไงสักคุณก็รวยแน่นอนนะคะ มีสิบเหรียญขึ้นมาเนาะ ยังไงสักคุณก็รวยนะคะ แล้วก็มีเงินน่ะ แล้วก็เป็นคนใจกว้างใจดีด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นช่องโหว่ก็ได้ที่ทำให้คุณแบบเจอคนไม่จริงใจเข้ามา หาผลประโยชน์อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ครึ่งปีนี้ ปูมองว่า ความรักไม่ว่าจะเป็นยังไงมันต้องจบลงนะคะ แล้วก็เป็นการจบลงเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ เป็นการจบลงเพื่อให้คุณได้เติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้คุณได้เจอกับ มีสติในการที่จะได้เจอความรักที่ดีในปีถัดไป นะคะสำหรับชาวราศีมกรปูก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ